สวัสดีครับ ผมธนกร ทุดีจาก Thailandkit.com นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมา รีวิวตัวซิมการ์ดนะครับ เป็นของค่าย dtac นะครับ จากปีที่แล้วนะครับ ผมได้ซื้อซิมการ์ดแบบรายปีนะครับ ให้แม่ผมที่อยู่ต่างจังหวัดใช้นะครับ ตอนนี้ก็ มันถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเป็นซิมอันใหม่แล้วนะครับ เพราะว่ามันหมดอายุไปแล้วนะครับ คราวที่แล้วใช้ dtac นะครับ รุ่น turbo นะครับ ตอนนั้นเขาบอกว่าให้ความเร็วที่ 100 เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลได้ 30 จิกต่อเดือนนะครับ แต่พอเราลอง test speed ตอนนั้นนะครับ ที่เขาบอก100มันได้แค่ 17 เมกะบิต per sec นะครับ ค่อนข้างจะช้านะครับ เมื่อเทียบกับซิม AIS นะครับ AIS ได้ 50 กว่านะครับ ในปี 2021 นะครับ ตอนนี้ปี 2022 การตัดสินใจซื้อซิมการ์ดแบบรายปีให้แม่นะครับ ก็ยังคงเลือก dtac นะครับ เพราะว่าเหตุผลที่สำคัญก็คือราคามันถูกที่สุดนะครับ ตัวนี้ผมก็ รู้แก้วแล้วนะครับ ผมก็มาเลือกใช้แบบ เอาความเร็ว ที่ 15 เมกะบิต per sec ไม่ลดสปีดนะครับ แล้วก็ การใช้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับ ผมว่านี่น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ เพราะว่า dtac ความเร็วบอก100ก็ได้แค่ 17 เองนะครับ ผมก็เลยเลือกแบบ เอาสปีดเป็นหลักนะครับ ให้สปีดไม่ลดสปีดที่ 15 ส่วนการใช้งานอินเทอร์เน็ตก็ไม่อั้นนะครับ ก็ตัวที่ซื้อมาก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นซิมคงกระพันนะครับ แต่เขาจะมีการอัปเกรด นะครับ เป็นเน็ต 15 เมกะบิต per sec นะครับ แล้วก็ โทรในเครือข่ายของ dtac ได้ฟรีนะครับ ส่วนนอกเครือข่าย ก็ 60 นาทีต่อเดือนนะครับ หรือ 1 ปีก็ได้ 720 นาที ต่อปีนะครับ ถ้าโทรศัพท์ไปหาเครือข่ายอื่นนะครับ ส่วนโทร dtac ก็ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้คงไม่มาสอนการลงทะเบียนซิมนะครับ เพราะว่าการซื้อซิมรายปีทุกครั้งก็ต้องมีการลงทะเบียนยืนยันตัวตนทุกครั้งนะครับ แต่จะมาทดสอบสปีดให้ดูแล้วกันนะครับว่า ปีนี้ปี 2022 นะครับ dtac แบบ รายปีนะครับ ความเร็วจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมก็อยู่จุดเดิมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ลำลูกกานะครับ ปีที่แล้วนะครับได้ความเร็วอยู่ที่ 17 เมกะบิต per sec นะครับ โดยการ test โดยใช้ iPad นะครับ iPad Air 1 นะครับ ตอนนี้ก็จะใช้ iPad Air 1 ในการทดสอบเหมือนกันนะครับ ก็ลองดูว่า ในปีนี้นะครับ ความเร็วมันจะเท่าเดิมหรือดีกว่านะครับ จริงๆมันก็อาจจะไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ exactly นะครับ ก็คือประมาณว่าให้รู้ว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่าแค่นั้นนะครับ ไม่สามารถเทียบกันได้แบบ 100% นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่เพื่อนๆก็สามารถตัดสินใจซื้อได้นะครับ ในการใช้อินเทอร์เน็ตแบบรายปีนะครับ ตอนนี้ผมก็ ลงทะเบียนซิมเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เอาซิมใส่ใน iPad Air 1 เรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่า เครือข่ายตอนนี้เป็น dtac หรือเปล่า โอเค ตอนนี้มันขึ้นตรงนี้นะครับว่า dtac Better Together นะครับ ก็คลื่นก็มีเท่าเดิมจาก เทียบกับปีที่แล้วนะครับ ขึ้นมา 3 ขีดนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ว่า speed มันจะเร็วขึ้นหรือช้าลงกว่าปีที่แล้วนะครับ ผมใช้โปรแกรมเดิมนะครับ ก็คือ Speed Test นะครับ เป็นโปรแกรมที่อยู่ใน iPad นะครับ ก็เป็นโปรแกรมเดิมของปีที่แล้วนะครับ ก็ test ดูครับ ตอนนี้ดาวน์โหลดได้ 13.9 นะครับ อัปโหลด 1.28 นะครับ ตัวนี้ iPad ตัวนี้จะ support เฉพาะ 4G นะครับ ส่วนที่เห็นในตัวซิมนะครับ ก็บอกว่าทั้ง 4G และ 5G นะครับ แต่เพิ่นเครื่องเราได้แค่ 4G นะครับ เพราะเก่ามากแล้วนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบอีกทีนะครับ มันก็ควรจะใกล้เคียงกับ 15 เมกะบิต per sec นะครับ ก็ 13.9 นะครับ แต่อัปโหลดได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ได้แค่ 0.7 นะครับ ก็เดี๋ยวลองอีกทีนึงนะครับ เพื่อ confirm นะครับ สัก 3 รอบ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ 13 กว่านะครับ จากปีที่แล้วรู้สึกจะดูได้เยอะกว่าไปนิดนึงนะครับ ที่ 17 เมกะบิต per sec นะครับ ต่อไปเพื่อให้รู้ว่าเน็ต speed ประมาณนี้นะครับ 10 กว่าเมกนะครับ มันจะเล่น YouTube ที่ 4K ได้หรือเปล่านะครับ ก็จริงๆ มันอาจจะไม่ 4K จริงๆ นะครับ เพราะว่า iPad มันไม่ได้ เป็นแบบ 4K นะครับ หน้าจอไม่ได้เป็นแบบ 4K ก็ทำให้รู้ว่าถ้าเรา ดูคุณภาพของวิดีโอสูงๆ นะครับ มันยังคงเล่นได้ ก็ถือว่าประมาณ 10-15 ก็ยังเล่น YouTube ได้โอเค ไม่กระตุกก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลองเปิดสักอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเปิดวิดีโอที่ความละเอียด 1080 นะครับ เพราะว่า iPad Air ตัวนี้ก็น่าจะเล่นได้แค่นี้นะครับ ที่ความละเอียด 1080 นะครับ ก็ดูภาพก็ลื่นไหลนะครับ ไม่มี กระตุกนะครับ ก็จากการที่ดูมันก็ไม่กระตุกนะครับ ไม่มีการ หมุนติ้วติ้วติ้วโหลดข้อมูลนะครับ ก็โอเคนะครับที่ความเร็วประมาณนี้ก็สามารถเล่น YouTube ได้แบบลื่นไหลนะครับ สำหรับ ตัว dtac คงกระพัน 15 เมกะบิต per sec นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ อยากจะใช้ซิมการ์ดแบบ รายปีเพื่อประหยัดเงินนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับว่า dtac ก็ความสามารถก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ